สวัสดีครับ กิจกรรมความเพียร สอง ประจำวันที่ สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ เชษฐ์จิรากร กุลชาติธีรธรรม รหัส หนึ่งหนึ่งหก บัดนี้วันที่ สิบสี่ เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ ที่ข้าพเจ้า เชษฐ์จิรากร กุลชาติธีรธรรม ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง ชุมนุมเทวดา สมันตาจักกวาเลสุ อัตตาคัจฉันตุฉันตุเทวตา สัทธัมมัง มุนิราชสะ สุนันตุ สัคคโมคทัง สักเคกาเมจะรูเป คิริสิขรตะเต จันตริเขวิมาเน ทีเปรัตเถจะคาเมตะรุวะนะคะหะเน คะหะวัตถุมหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวา ชะระถระวิสเม ยักขคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยัง มุนิวระวจนัง สาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโล อะยัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโล อะยัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโล อะยัมภทันตา บทที่สอง บทสวดนมัสการพระพุทธเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่สาม บทสวดไตรสรณคม พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่สี่ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสตถิเมโหตุสัพพทา บทที่ห้า มหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สักเกสุวิหารติกปิละวัตถุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทะสหิจโรกธาตูหิ เทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัจจะ อะทะโขจะตุนนังสุทธาวาสกายิกานัง เทวานังเอตทะโหน อะยังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิละวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัจจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทะสหิจโรกธาตูหิ เทวตาเยภุยเยนะสันนิปตตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัจจะ ยันนูนะมะยัมปิเยนะภควา เตนูปสังกเมยามะอุปสังกมิตวา ภควโตสันติเก ปัจเจกะ คาถาภาเสยามาติ อะทะโขตาเทวตาเสยยะถาปินามะภรวา ปุริโสสัมมิชิตังวาพาหังปสาเลยะ ปสาริตังวาพาหังสัมมิเชยะ เอวะเมวะสุทธาวาเสสุ เทเวสุ อันตราหิตาภควโต ปุระโตปาตุระหังสุ อะทะโขตาเทวตาภควันตัง อภิวาเทตวา เอกมันตังอทังสุ เอกมันตังทิตาโห โขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโยปวนัสสมิง เทวกายาสมาคตา อาคะตัมหะอิมังธัมมสมยัง ทักขิตาเยวะอปารชิตะสิงคันติ อะทะโขอปราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถังอภาสิ ตัตตระภิกขโวสมาทหังสุง จิตตังอัตตโนอุชุกะมะกังสุ สารถีวะเนตานิคะเหตวา อินทริยานีรักขันติปันทิตาติ อะทะโขอปราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถังอภาสิ เชตวาขีลังเชตวาปรีคัง อินทขีลังโอหัจจะมเนชา เตจรันติสุทธาวิมราจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อะถะโข อปราเทวตา ภะคะวะโต สันติเกอิมังคาถังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตคมิสสันติ อปายภูมิง ปหายะมานุสังเทหัง เทวกายัง ปริปูเรนสันตีติ อะถะโขภควาภิกขุอมันเตสิ เยภุยเยนะภิกขเว ทะสะสุโลกธาตูสุเทวตา สันนิปติตาโหนติ ตถาคตัง ทัสสนายะภิกขุสังฆัจจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุง อตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานัง เอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุง เสยถาปิไมหัง เอตระหิเยปิเตภิกขเว ภวิสสันติ อนาคตมัฏฐานัง อรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานัง เอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสสันติ เสยถาปิไมหัง เอตระหิ อาจิกขิสสามิภิกขเว เทวกายานัง นามานิกิตยิสสามิ ภิกขเวเทวกายานัง นามานิเทสิสสามิภิกขเว เทวกายานัง นามานิตังสุนาถะสาธุกัง มะนะสิกโรธะ ภาสิสสามีติ เอวัมพันเตติโขเตภิกขูภควโต ปัจจัสโสสุง ภควา เอตทะโวจะ สิโลกะมนุสกัสสามิ ยัตถะภุมมาตทัสสิตา เยสิตาคิริคัพพรังปหิตัตตาสมาหิตา ปุถูสีหวาสันลีนา โรมะหังสาพิสัมพุโน โอทาตะมนสาสุทธาวิปสันนมนาวิลา พินโยปัญจสเตยตวา วะเนกาปิละวัฏเว ตะโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปมักกรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง เตสัมปาตุระหุญาณังอมนุสสานะทัสสนัง อัปเปเกสตะมัทธขุงสหัสสังอถสัตตลิง สตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานะมัทธสุง อัปเปเกนันตมัทธคุงทิสาสัพพาพุตาอหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวัคขิตวานะจักขุมา ตะโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตติยิสสามิคิลาหิอนุปุพพโส สัตตสหัสสาวยักขาภุมมากาปิละวัฏวา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ชสหัสสาเหมวตา ยักขานานัตตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สาตาคิราติสหัสสายักขานานัตตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อิจเจเตโสรสะสหัสสายักขานานัตตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวสสามิตาปัญจสตายักขานานัตตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง กุมพิโลราชคหิโกเวปุลลัสสะนิเวสนัง พินโยนังสตะสหัสสังยักขานังปะยิลุปาสติ กุมพิโลราชคหิโกโสปาคะสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชาทัตตรัตโถปสาสติ คันทัพพานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพหโว อินทนามามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณละโหตัปปสาสติ กุมพันธานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพหโว อินทนามามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสติ นาคานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพหโว อินทนามามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปะสาสติ ยักขานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพหโว อินทนามามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ปุริมะทิสัง ธะตะรัฏโฐ ทักขิเณนะวิรุฬหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโข กุเวโรอุตรังทิสัง จัตตาโรเตมหาราชา สมันตาจตุโรทิสา ทัฏฐันรมานาอัฏฐังสุ วเนกาปิละวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสา อาคูวัญจะนิกาสถา มายากุเตนตุเวเทนทุวิตูจะวิตุโตสหะ จันทโนกามเสโถจะ กินนุมันทุนิมันทุจะ ปะนาโทโอปะมัญโยจะ เทวสูโตจะมาตริ จิตตเสโนจะคันทัพโพนะโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะ ติมพรูสุริยวัชสา เอเตจันเยจราชาโน คันทัพพาสหราชุภิ โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อะถาคูนาภสานาคาเวสาลาสหตัญชกา กัมพลัสสตลาอาคู ปายาคาสหยาติภิ ยามุนาทตะรัฏฐาจะ อาคูนาคายสัสสิโน เอราวัณโณมหานาโค โสปาคะสมิติงวนัง เยนาคะราเชสหสาหรันติ ทิพาทิชาปักขีวิสุทธจักขู เวหายสาเตวนะมัชฌปัตตา จิตตราสุปันนาอิติเตสนามัง อภัญญันตทานาคราชานามาสิ สุปันนโตเขมะมะกาสิพุทโธ สันหาหิวาจาหิอุปวะหยันตา นาคาสุปันนาสรณะมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะ สมุทธังอสุราสิตา ภาตโรวาสวัสเสเต อิทธิมันโตยสัสสิโน การกัญชามหาพิสมา อสุราธานะเวคสา เวปจิตติสุจิตติจะ ปหาราโทนะมูจีสหะ สตัญจะภริปุตตานัง สัพเพเวโรจะนามกา สันในหิตวาภริงเสนัง ลาหุพัทธมุปะขมุง สมโยธานิภัททันเต ภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโยตถาคมุง วรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะ ยะสสาสหะ เมตตากรุณากายิกา อาคูเทวายสัสสิโน ทะเสเตทัสถากายา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหรีจะอะสมาจะทุเวยมา จันทัสสูปนิสาเทวา จันทมาคูปุรักขิตา สุริยัสสูปนิสาเทวา สุริยมาคูปุรักขิตา นักขัตตานิปุรักขิตวา อาคูมันทะพราหกา วสูนังวาสโวเสโถ สักโกปาคะปุรินทโท ทะเสเตทัสถากายา สัพเพนานัตตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อะถาคูสหภูเทวาชรมัคคิสิขาริวะ อริทกาจโรชาจะอุมมาปุพพนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกา สูเรยรุจิราอาคูอาคูวาสวเนสิโน ทะเสเตทัสถากายา สัพเพนานัตตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมา ขิทธาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกา อะถาคูหรโยเทวาเยจะโรหิตวาสิโน ปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโน ทะเสเตทัสถากายา สัพเพมานัตตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคะนะสาสหะ โอทาตะไคยหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณา สทามัตตาหารคขา มัสสกาจะยสัสสิโน ทะนะยังอาคาปชุนโน โยทิสาอภิวัสติ ทะเสเตทัสถากายา สัพเพนานัตตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามา กันทกาจะยสัสสิโน สัมพิตกาลามะเสฏฐาโชตินามาจะอาสวา นิมมานะรติโนอาคู อัฏฐาคูปรนิมมิตา ทะเสเตทัสถากายา สัพเพนานัตตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สัตเถเตเทวะนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโน นามันนวะเยนะอคันฉุงเยจันเยสทิสาสหะ ปะวุฒชาติมัคขีลังโอคะตินนมนาสวัง ทักเขโมคะตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุพรหมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหะสนังกุมารโรติโสจะโสปาคะสมิติงวนัง สหัสพมมาสพมมโรกานังมหาพรหมาพิติทัตติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโส ทะเศธะอิสลาอาคูปัจเจกวะสวัตติโนเตสัญจะมัชฌโตอาคาหาริโตปาริวาริโต เตจะสัพเพอภิกกันเตสินเทเทเวสพมะเกมาละเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยัง เอถะคันหัถะพันธทะลาเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเรถะมาโวมุจิตถะโกจินังอิติตัฏฐะมหาเสโนกันหเสนังอเปสยิ ปานินาตรมาหัจจะสรังกัตวานะภารวังยะถาปาวุสโกเมโคทะนะยันโตสุวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอาสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะ วะวักขิตาวานะจักขุมาตะโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเต มาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตัปปะมะกรุงสุตวาพุทธสสาสนัง วีตะระลาเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอิชยุงสัพเพวิชิตะสังคามาพยาตีตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ